ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดรายการมาด้วยความฟินด้วยความอินกับเรื่องราวโมเมนต์ต่างๆที่น้องๆนักแสดงซีรีส์วายเขาเสิร์ฟมาไม่ว่าจะเป็นในจอรวมไปถึงนอกจอวันนี้ค่ะเล็กซี่รวบรวมมา 5 โมเมนต์สุดพิเศษเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่จิ้นที่เขาทำให้เราฟินนอกจอค่ะนอกจากการที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขกันในจอทีวีในซีรีส์ที่น้องๆเนี่ยได้โชว์ฝีมือการแสดงนะคะอีกหนึ่งโมเมนต์ความพิเศษค่ะในชีวิตจริงกันบ้างในชีวิตจริงน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีความสนิทสนมกันนะโดยเฉพาะคู่จิ้นของเขาเขามักจะเสิร์ฟโมเมนต์ดีๆโมเมนต์แห่งความสุขโมเมนต์แห่งความน่ารักให้พวกเราได้ฟินกันแบบต่อเนื่องนะคะเล็กซี่เนี่ยไม่มีเวลาได้พักเลยจริงๆเพราะว่านอกจากดูซีรีส์น้องๆแล้วเนี่ยยังต้องแบบร่วมลุ้นกันในชีวิตจริงไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนกันบ้างต้องแอบส่องต้องแอบดูนะคะว่าเขาไปไหนไปทำอะไรกันบ้างเริ่มต้นกันที่คู่จิ้นคู่แรกเลยค่ะนี่คือคู่จิ้นของน้องพีพีกับน้องบิลกินนะคะอย่างล่าสุดวันเกิดของน้องบิลกินค่ะก็มีการจัดแฟนมีตนะคะรวมไปถึงในส่วนของความเซอร์ไพรส์สุดยิ่งใหญ่นั่นก็คือบุคคลที่ถือเค้กออกมา Happy Birthday นั่นก็คือน้องพีพีค่ะถือเค้กมา Happy Birthday น้องบิลกินนะคะคู่นี้ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งคู่จิ้นที่ทำให้เรารู้สึกฟินและอินไปตามๆกันในจอหวานยังไงนอกจอเล็กซี่เชื่อแน่ว่าหวานแบบนั้นและโมเมนต์นี้ยังคงตาตึงยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราเพราะใน1ปีมีวันเกิด1ครั้งและใน1ครั้งจะมีโมเมนต์แบบนี้นั่นก็คือโมเมนต์วันเกิดของน้องบิวกินและเล็กซี่เชื่อแน่ว่าโมเมนต์วันเกิดของน้องพีพีก็จะเป็นอะไรที่เราร่วมกันลุ้นเราร่วมกันเชียร์นะคะและก็รอคอยโมเมนต์ความหวานแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ มาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะนั่นคือคู่ของน้องออฟจุมพลค่ะกับน้องกันอรรถพันธ์นะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เราร่วมรุ้นกันมาโดยตลอดเพราะเขามีงานคู่ด้วยกันไปไหนมาไหนก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันอยู่บ่อยครั้งล่าสุดวันเกิดของน้องกันอรรถพันธ์ค่ะเขาไปกันที่กระบี่ค่ะก็คือเป็นการ Happy Birthday ฉลองครบรอบ28 ปีย่างเข้าสู่ 29 นะก็กลายเป็นแฮชแท็กสุดยิ่งใหญ่นะ A Happy H B D A T P นะคะ Happy Birthday อรรถพันธ์นั่นเองค่ะแต่ความเซอร์ไพรส์นั่นคือน้องออฟจุมพลเขาก็ไปที่กระบี่นี้ด้วยและสิ่งสำคัญภาพโมเมนต์หวานมากนั่นคือคล้ายๆกับการจูบอ่ะหลายๆคนคิดยังไงบ้างกับภาพนี้นะคะเล็กซี่มองว่าก็คือภาพ จูบอะก็น่ารักอะก็คือเป็นโมเมนต์แห่งความสุขอะ เอาเป็นว่าค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเสิร์ฟโมเมนต์แห่งความน่ารักโมเมนต์แห่งความสุขที่เรารอคอยใน1ปีมี1ครั้ง ไม่แน่นะ เราอาจจะเห็นภาพแบบนี้ เราอาจจะเห็นช็อตแบบนี้อยู่บ่อยครั้งก็เป็นได้นะคะก็ Happy Birthday to you นะคะน้องออฟจุมพลน้องกันอรรถพันธ์ด้วยค่ะ แล้วก็รอ Happy Birthday น้องออฟจุมพลด้วยนะคะเอามาคู่ต่อไปค่ะ คู่นี้ก็ขยันเหมือนกัน ขยันเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้เราร่วมรุ้นนะนั่นคือคู่ของน้องหยินกับน้องวอค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้เขามีโมเมนต์ด้วยกัน 2 แบบ โมเมนต์แรกคือโมเมนต์เสิร์ฟความหวานกัน โมเมนต์ที่ 2 คือโมเมนต์แกล้งกันอ่ะเราเลือกเอาโมเมนต์ไหนก่อน แต่สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะต้องบอกว่าล่าสุดอย่างแฟนมีตของน้องหยินเนี่ยนะคะน้องวอก็ขึ้นไปให้กำลังใจบนเวที นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ สิ่งที่เราเห็นโมเมนต์แห่งความน่ารักของน้องหยินกับน้องวอ แบบนี้แหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้น ไม่ว่าจะอยู่ในจอไม่ว่าจะอยู่นอกจอก็ทำให้พวกเราฟินไปตามๆกันค่ะ มาอีกหนึ่งคู่จิ้นค่ะนั่นคือคู่จิ้นของน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวกันบ้าง คู่นี้ละครซีรีส์จบไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรทั้งคู่ก็ยังคงเสิร์ฟความหวาน เพราะเรารอคอยภาคพิเศษอยู่นะคะสำหรับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนั่นเองค่ะ ครั้งนี้น้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวเนี่ยเขาบินกันไปต่างประเทศ ไปที่เกาหลีค่ะ ไปเกาะขอบเวที ไปดู Blackpink World Tour นะคะเรียกว่าเป็นการเปิดคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ และครั้งนี้เราจะเห็นถึงความน่ารักของน้องๆเนี่ยมีการโพสต์ภาพมาให้เราได้เห็นเลยนะคะก็เรียกว่าเป็นบลิงคู่จิ้นน่ารักสนุกสนานนะคะอะขอคู่สุดท้ายและการปิดท้ายค่ะนั่นคือคู่น้องไบรท์กับน้องวินนะคะ ล่าสุดอ้าวใครได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตบ้าง Octopop นะคะที่ราชมังเนี่ยเราจะเห็นโมเมนต์แห่งความน่ารักนั่นคือการสวมกอดของน้องไบรท์กับน้องวินค่ะ มันเป็นอะไรที่ฟินมากๆ นอกจากในจอที่เราได้เห็นเขากอดกัน แล้วก็มีโมเมนต์ต่างๆแล้วนะคะ นอกจอค่ะไปดูคอนเสิร์ตคนอะไรกอดกันยังน่ารักเลยนะคะ เอาเป็นว่าเป็นโมเมนต์ธรรมชาติ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เล็กซี่หยิบยกมา 5 โมเมนต์เท่านั้นแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านี้อีกมากมายค่ะ ครั้งต่อๆไป ขยี้บันเทิงของเราจะรวบรวมมาพูดคุยและขยี้กันในรายการอย่างแน่นอน ฝากติดตามด้วยนะคะขยี้บันเทิงของเราทุกแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok search ไปได้ แล้วก็กด Subscribe ไปที่ช่องเลยนะ MAYA HOTNEWS ค่ะ รับชมเราสดๆ ผ่าน Facebook Live ที่มายาไลฟ์ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่MAYA HOTNEWS ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องๆต่อแล้วค่ะ